รอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องสมายจะมารีวิวปลาค่ะ นี่ค่ะปลาตัวใหญ่นะคะ
ปลาได้มาจากไหนคะเนี่ย
นี่ค่ะเราไปซื้อมาแบบนี้
ซื้อมาตัวเล็กๆแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่แต่มันไม่ใช่พันธุ์แบบนี้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นปลา มันจะ <laughs> มันจะเป็นปลาตัวเล็กๆเท่านี้ ตอนที่ตักออกมาแล้ว มันแม่บอกว่าเป็นปลาช่อนใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ใช่ปลาช่อน อันนี้ปลาอะไร ปลา
ไม่รู้ค่ะ
ปลาที่เราไปซื้อมาสามตัวยี่สิบบาทนะคะที่ที่ตลาดนัดเนาะไม้เนาะเออ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วตอนนี้นะคะท่านผู้ชมมันตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ปู่เลี้ยงนะคะ
ปู่เลี้ยงนะคะเนี่ย
แล้วพวกนี้นะคะ เราซื้อมาสามตัว
ใช่ค่ะ เราซื้อมาสามตัวนะคะ
แล้วน้องก็ออกลูกนะคะ
น้องก็ออกลูกได้หลายตัวอยู่เหมือนกันเนาะ
เห็นไหมคะไม่มีสีดำแต่มันก็มี
ไม่ได้ดูนานเลยนะคะท่านผู้ชม น้องไม้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตัวนี้เหมือนปลาทูเลยค่ะ
อ่า
ตัวดำๆแล้วก็ตรงนี้
พี่ดาวก็ตื่นเต้นนะคะ พี่ดาวเป็นคนตักค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู ตอนนั้นน่ะพี่เราตักออกมาแล้วแบบฟาดฟาดตักออกมาแล้วปึ๊กแบบนี้เลยนะคะ
<laughs>
แล้วก็บอกว่า นี่ค่ะ
โอเค อ่ะน้องไม้ปิดคลิปหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับคลิปนี้
กด subscribe อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ